สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะโห
รถอีกแล้วขึ้นรถอีกแล้ว
ปู่พองย่าพานะคะป้าแตนนะคะ เอาแล้วคราวนี้นะคะก็ จะมาเดินหรือว่าอย่างไรเนาะ
สีเหลืองเจ้าน่ะ
โอ้ป้าซื้อเต็นท์มาให้คุณลุงด้วยนะคะ ปู่พองจะมาเดินกับคุณลุงบอ
บ่ไหวดอก
อ๋อก็ไหว ขึ้นรถนะคะเดี๋ยวจะมากินข้าวเที่ยงกับคุณลุงนะคะ
ปูก็นั่งหน้าเหมือนเดิม ถ่ายลงมาถ่ายเอง เดี๋ยวไปกินน้ำบ่
นั่งหน้าเนาะ
มันมาฮอดเราได้หั่นข้าวไหม
ใส่บอลแล้วพวกกระตาเจ้า
ข้าวมันมาฮอดแล้วพุ่น
เขาเยอะเขาเยอะ
นี่นะคะป้ามีอะไรนะ
ฮะ ไปจะได้ไปสักคน จะได้ไปสักคน
มีอะไรมาฝากนะนี่คุณป้า
เอาคนมาส่ง
เอาคนมาส่งอย่างย่าง
คนมาส่งให้
คนอย่างย่างนั่งบนถอดเสื้ออยู่
เดี๋ยวรอก่อน
มาเหรอ
แม่มาแม่นะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โห พร้อมพร้อมพร้อม
เด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกคนค่ะ
เออไปเลยเราอะ ไปเลย
ย่างไหวนะคะ
ไปเลย
ย่าพาโอ้โห
ปูพองก็จะเดินด้วย
โอ้โหเยอะแล้วนะคะคราวนี้
อยู่กับพี่
คือกว้าง
เอารถไปทอดอ่ะ
เออธนา
เพิ่งเดินเพิ่งเดิน โอ้ยรถอาชีพนะเนี่ย
ไปแล้วนะคะ วันนี้พ่อก็เดินกับคุณลุงนะคะเพราะว่า ขับรถมานานก็เลยเปลี่ยนให้โอ้นะคะ ขับนะคะส่วนคุณพ่อก็ไปเดิน ก็มีนะคะย่าพาป้าออนนะคะ แล้วก็ป้าแตนนะคะมาเดินด้วย นี่นะคะ ขบวนก็ เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งย่าพานะคะ ป้าออนนะคะ ป้าแตน ปูพองอยู่ตรงนี้นะคะอยู่บนรถค่ะปูพอง ลุงจิมนะคะขับ <laughs> นี่นะคะ หรือว่าลุงจิมอยู่บนรถที่ไหนก็ลงมาแล้วนะคะ โอ้โหเคียงคู่กันมาแล้วนะคะ ลุงพันธุ์นะคะก็ถือธง นำหน้า
ยางหันขนาดเนาะ
ยังไงพ่อ สบายชิวๆบ่ คนอยากจะเดินนี่เองเนาะ ก็ปล่อยให้เดินซะก่อนจะเปลี่ยนแล้วเหรอ
ยัง
โอเคเดินไปเรื่อยๆ
ทรมานกรรมซะก่อน
<laughs> ทรมานกรรมวะสั้น
สู้สู้สู้ โอ้ก็ขับรถแทนพ่อนะคะ FC ผลัดเปลี่ยนกันอ้าวย่า โอ้ยย่าอยู่ข้างหลัง FC เอ้ย
โอ้ยพา
ย่าย่าสู้สู้
นี่นะคะป้าออนกับย่าแล้วก็น้องมนนะคะน้องมนคนสวยโอ้โหเก่งมากเลย
สู้สู้ค่ะป้าออน จ้า สาวมนเดินประกบท้ายอ่ะเพราะว่ามีรถไฟเลนตามอยู่
แล้ว
อ่ะสาวมนบอกว่าขาปั้นพักก่อนพักก่อนนะ
อ้าวขึ้นเลย พักก่อนนะคะสาวๆ
พักก่อนนะเพราะว่า ร่างกายเราเนาะ
สปอนเซอร์ก็อยู่ด้านหลังนั่นเด้อ
เอ็นก็ถอดออกหมดเลยนะขาถอด
น้องเมย์เดินเป็นโลนะคะนี่
ป้าแตนก็อีก
โอ
โลคนละโลนะครั้บ
ย
เซอร์ไพรส์มากวันนี้
เพื่อนๆนะคะนี่แหละเราก็เปลี่ยนกันดีนะที่มีโอเปลี่ยนพ่อก็อยากจะเดินบ้าง
อีพอปอก็ทึกอยู่ดิ
โอ้ยเราก็ยังว่าท่านได้อยากให้เปลี่ยนได้แล้ววะ
บ่
ถามเราอยู่เมื่อกี้นี่
ว่ามวนแล้วนั่นเนาะ
เรามวนนะมู โอ้โห
คุณนะ
เดี๋ยวก็จกลงก่อนโอ้แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เพื่อนๆ
เกรงใจนะครับถ้าไม่ไหว
นี่นะคะ ซิด เจ้าคือคู่ท่านเนาะเจ้าเนาะ คือคู่พละท่านเนาะ
มันธรรมดาที่ไหนล่ะ
ป้า คือคู่อีหลีค่อยมาแต่ไกลนึกว่าไผ่สันดอก
เอาหวัดดีหวัดดี
สเปรย์ให้ผมหน่อย
โอ้ย อ้าวที่นั่งก็คักแถวบัดนี้
นั่งเหยียดขาเร็ว พอเขามามันไปอะไรนั่งนี่นั่ง้นี่นั่งนี่เหยียดขา
โอ
ถกขาเสื้อขึ้นได้ถกขากางเกงขึ้นขาเสื้อ ขากางเกงขึ้น
อ้าวฉีดแล้วนะคะ
มีสเปรย์บอกมีแต่
นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงใครเป็นใครเลย
อ้าวควันโกโก้
มันบอกออก
ครูพละครูพละ
ครูพละเนาะเอ้ยคืออีหลีแตงโต
โอ้ขอบคุณครับคุณครู
นั่น ขอบคุณครับคุณครูว่าสั่น จะหอดใส่แล้วเนาะเฮา อือหือแอนก็เอาด้วยนะคะตอนนี้
นี่ตรงนี้
ปวดน่องปวดขานะคะ
ไม่ปวดเสี้ยเดียวแม่ตรงนี้
ครูชิดนะคะบริการเป็นอย่างดี
ครับ
ไปเนี่ย
นี่
นั่งพาดขาก่อนเนี่ย
นั่งร่มนะคะ FC พักผ่อนนะคะจักน้อยนะคะ พักผ่อนสักหน่อยก็คงจะออกแล้วนะคะ แวะที่ปั๊มน้ำมันนิดนึง
นั่ง พาดขาก่อนนั่งพาดขาไว้ก่อน
นั่งพัดขาไว้นะคะตอนนี้ครูพละบอก <laughs> ให้พาดขาไว้ก่อนนะแอน
ครูพละบอก
อย่าเอาลงล่างเพราะว่าคือให้เลือดมันไหลย้อนกลับ
อือหือสุดยอดให้การแนะนำเป็นอย่างดี
เพราะว่าเวลาเราลงน้ำหนักอ่ะเลือดมันจะทำให้เท้าบวม พาดขาไว้ก่อน
อ๋อ แม่นึกว่าอะไรสันดอก
ชิด
สเปรย์นี่เองเนาะ
มันกลับไปที่เดิมไปแล้ว
อ้าว
ตั้งมันนี่ไง มันไปโดนปุ่ม มัน
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ